สินค้าดีราคาประหยัดต้องช่อง NVz Channel เท่านั้นนะครับ <laughs> นี่มันรีวิวแบบไม่ได้เป็นสินค้าของผมนะ แต่ว่าเราซื้อมาร้านไหนดีเรารีวิวนะครับ ที่สำคัญคือใช้งานได้และราคาประหยัดนะครับ จริงๆมันถูกกว่าที่แบบนะ ประมาณหลักแบบหลักพันกว่าเลยนะครับ แต่ได้ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ แต่เราต้องรู้ว่าอันเนี้ยข้อจำกัดมันนิดนึงก็คือมันเป็นทั้งแผ่นนะครับ แต่ถ้าบางสเปคมันอาจจะประกอบได้เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนอย่างนี้นะครับ ตรงแผ่นเนี้ย แต่นี่ถ้าเขาขนส่งมาให้เรารอรับหน้าบ้านเลยก็ไม่มีปัญหาเนาะ เพราะเราไม่ได้เอารถไปใส่เองนะครับ มันใหญ่มากนะ ดังนั้นส่งมาก็ราคาถูกแล้ว ราคาก็คุ้มอีก แล้วก็นี่มีขาตั้งเลื่อนได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมปลดล็อกก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีขาล็อกอย่างละสองอันนะครับ แล้วก็เอาไว้ล็อกด้านละอันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ขยับได้เลื่อนได้นะครับ โอเคเนาะ 9 10 10 20 ตีไป 30 นะครับ สามแถว ก็ประมาณนี้นะ มันคืออะไรก่อนนะครับ ก็คือที่แขวนแหละนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอวัดให้ดูก่อน ปึ๊บ นี่ระยะนี้ก็ประมาณนี่ 6 เซนนะครับ ถ้าวัดอย่างนี้นะ แต่ถ้าวัดแค่เหล็กมันยื่นออกมา ตรงนี้ ประมาณ 4 เซนนะครับ หน้ากว้างตรงนี้ก็ระยะของรูแล้วกันประมาณ 3.5 เซนครับ อ๋อ โอเค เราอย่างนี้นะครับ แล้วที่มันออกมาจากผนังเท่าไหร่ 5 เซนเกือบ 6 เซนนะ ที่มันออกมาอย่างเงี้ย เอานี้แล้วกัน ตัวของเล่น ดังนั้นต้องเอาไว้ประมาณระยะนี้ โอ้โห อันนี้เกือบตกละ เอาไหม เอาเข้ามารูนึง แตนดีจัดนะครับ ก็แขวนได้นะครับเนี่ยนะครับ ไม่ต้องแข็งแรงอะไรมากมายหรอกผมว่านะ อันนี้อยู่ได้นะครับ อ๋อ สวยๆเลยนะครับอันนี้นะครับ ขออีกอันหนึ่ง อ๋อ เยิบ โอเค